สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาไขข้อข้องใจนะครับกับคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับตัวกล้อง Motovision ผมรวบรวมคำถามมาได้ประมาณนี้ข้อแรกสามารถติดตั้งกับรถได้ทุกรุ่นหรือไม่ตอบตรงนี้เลยว่าเท่าที่ติดมาก็ได้ทุกรุ่นท่านใดที่คิดว่ารถตัวเองแปลกไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาก็สามารถทักเข้ามาถามก่อนได้สอบถามก่อนติดตั้งได้นะครับก็จะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำให้ข้อที่สองตัวจอสามารถกันน้ำได้ไหมถ้ากันน้ำนะครับตัวจอมันกันน้ำ ไอ พี สิบห้านะครับผมล้างอาชีพล้างรถอะไรพวกนี้ผมแนะนำว่าอาจจะหาถุงพลาสติกมากันน้ำไว้นิดหนึ่งนะครับอย่าไปฉีดล้างหน้าจอมาโดยตรงแต่ขี่ลุยฝนจอดตากฝนอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหา สามารถใช้งานลุยฝนได้อะไรพวกนี้หน้าจอสัมผัสไม่เพี้ยนแต่ลุยฝนได้โดนน้ำได้ ตัวติดตั้งแล้วประกันรถจะหมดไหมประกันก็จะไม่ได้ขาดอะไรนะครับเพราะการติดตั้งของผมเองก็จะไม่ได้ตัดต่อสายไฟไม่มีการไปยุ่งกับตัวไฟรถนะครับมันก็จะเลยทำให้ประกันไม่ขาดแล้วก็นะครับติดตั้งไปแล้วจะหายไหมจะโดนขโมยไหมอันนี้เท่าที่ติดมาจากประสบการณ์ยังไม่เคยมีลูกค้าที่แจ้งเข้ามาว่ากล้องมันโดนขโมยกล้องมันโดนถอดนะครับเพราะอย่างแรกเลยคือกล้องมันถอดออกยากคือมันเดินสายไฟเข้าตัวรถนะมันจะถอดทีมันก็ต้องรื้อรถนู่นนี่นั่นหลายอย่างมันไม่ได้ถอดออกไปง่ายๆซึ่งถ้าถามว่าโดนขโมยได้ไหมมันก็โดนขโมยได้แหละแต่ว่าความเป็นไปได้มันค่อนข้างยากครับถ้าเป็นโจรผมก็คงไม่รื้อแล้วฮะยากวุ่นวายนะครับผมงบสิบใบเทาได้อะไรบ้างนะครับสำหรับตัวที่ร้าน Motovision นะครับก็จะมีตัวกล้องกับตัวไฟนะครับตัวกล้องก็เป็น Motovision X วัน หกพันเก้าร้อยครับแล้วก็จะมีตัวไฟไฟผมจะมีโปรโมชั่นให้อยู่นะครับส่วนลดเพิ่มติดคู่กับกล้องก็ถ้าเป็นงบสิบใบเทานิดๆก็จะมีตัวกล้อง X วัน นะครับแล้วก็ไฟเป็นตัว ยู เอฟ วัน Viper นะครับของ Future Eye นะครับไฟหกสิบวัตต์หรือถ้าจะเกินงบมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ก็จะมีไฟรุ่นอื่นๆด้วยเช่นอย่างตัวใหม่เลย Galaxy เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับแล้วก็ เอฟ ยี่สิบ จี อะไรพวกนี้ที่ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็จะราคาสูงขึ้นมานิดหนึ่งแต่ก็อยู่ในงบครับไม่เกินงบเยอะประมาณนี้ หรือท่านใดสนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักเข้ามาในเพจ Motovision ได้หรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับเดี๋ยวคอยไล่ตอบให้นะครับก็ทักมาที่เพจ Motovision สอบถามจองคิวหรือนัดติดตั้งอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผมผมรวบรวมคำถามมาได้ประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ